มา ดูก่อน สวัสดีครับพี่น้อง พอดีได้ปู เอ้ย ขุดหลุมดอกกระเจียวเสร็จแล้ว เดี๋ยวเอาเฟืองปกนะพี่น้องเนาะ เออ เฟืองปกก่อน เออย่างมาก่อน เฟืองปกเขา
ไปนำตาเพิ่นนั่น เอาเฟืองไปปกปลูกดอกกระเจียวเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นแบกโคนเฟืองไปเลยพี่น้อง ปลูกดอกกระเจียวก็ใกล้จะแล้วแล้วล่ะพี่น้อง มันเบิดแล้วเนาะ ก็ได้ส่ำนี่ล่ะพี่น้องนี่ ที่แนมเห็นนี่
เอาเฟืองมาลงก่อน เออ แบกลงมาแล้วพี่น้อง ไปปลูกนี่พี่น้องเนี่ย ปลูกเฟืองก่อน มันก็เขาจะให้มัน มาให้มันเกินหญ้าเนาะ ถ้ามันสุกมันจะออกไวหน่อย
ตาเพิ่นจะเอาเฟืองใส่
เฟืองปลูก
ให้เพิ่นมีความชื้นเนาะ
ความชื้น
ให้มีความชื้นเนาะตา
หญ้าก็บ่เกิดพี่น้อง ปกไว้
นี่แหละตัวเพิ่นปลูกแล้วก็ได้
พี่น้อง
จะเป็นประมาณนี้เนาะพี่น้อง
ปกแล้ว ปลูกก่อนพี่น้อง
ตาเพิ่นจะ
ปลูกก่อน
ปลูก บ่ให้มีหญ้าเนาะ
คุมหญ้า คุมไว้
ปลูกแล้วแล้วนี่
ถ้าเขาบ่คุมไว้บ่ได้ หญ้าจะ หญ้ามันหนัก
นี่ต้นนี้นี่เป็นต้นเกาลัดเด้อพี่น้อง
หญ้า
ต้นเกาลัดเนาะ ปลูกไว้หกต้น
นี่
กำลังถอดยอด
ปลูกไว้ก่อน
ต้นที่สองเนาะ
ปลูกเสียงไว้ให้มัน
ไปซื้อเบี้ยนำเพิ่นมาเนาะ ต้นเกาลัดนับซื้อเบี้ยนำเพิ่นมาเบี้ยละ 30 บาท ปลูกนะ ปูนาบ่เฒ่า ปูนาบ่
เอามาให้วันนี้เลย เขาปูนักกับเพียงบ่พอนะ
บ่
เพียงเขาบ่พอ เอาไว้เพียงบ่พอเลยนะ ใส่นักล้ำกับเพียงบ่พอ เขาก็เอาบางๆ ก่อน
นี่ก็เบิดเฟืองหลายแล้วเนาะพี่น้อง ซื้อเพิ่นมา 300 เงินนี่ ก็มาได้แต่ปูดอกกระเจียวนี่
โอ้ย จงให้งัวกับปูดอกกระเจียว
ว่าสิซื้อมาให้งัว ก็เลยเอามาปูดอกกระเจียวเบิดเนาะพี่น้อง ก็เลยเป็นบ่ได้ให้งัว
เออ ถ้าปูแล้วก็เอาน้ำใส่พี่น้อง น้ำ
ปูแล้วเพิ่นก็สิใส่สปริงเกอร์หดน้ำเนาะพี่น้อง ให้มันมีความชื้น ดอกกระเจียวเพิ่นก็จะออกไวเนาะ
นี่ ปูแล้วก็ไอ้นี่ก็
พอตาเพิ่นเฮ็ดผู้เดียวเพิ่นเนาะ เฮ็ดอีหยังเพิ่นก็เฮ็ดผู้เดียวเพิ่นเบิดพี่น้องเบิ่ง เทิงกลนเทิงปลูก ปูเฟือง คลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็ให้จบลงแค่นี้เนาะ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ตาสินยายแดงชาแนลเด้อจ้าเด้อ อย่าลืมเด้อ ฝากติดตามเนี่ยจ้า